สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานอีกคันครับรถจิรากานต์จิรากานต์ทัวร์ จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นรถมินิบัส แปดเมตรนะครับ เป็นรถมินิบัสเก้าเมตรกับเก้าเมตร เอ่อตัวนี้เป็นยางเก้านะครับ อ่าเป็นรถมินิบัสเก้าเมตรยางเก้า จิรากานต์ทัวร์นะครับ มา ลอกสีทำสีนะครับแปลงหน้าแปลงท้ายนะครับ แปลงท้ายครึ่งท่อนนะฮะใช้กระจกเดิมนะครับ แล้วก็ทำภายใน เปลี่ยนแอร์นะครับแปลงแอร์นะครับจากแอร์แขวนเป็น แอร์กระเทยนะครับเป็นแอร์แขวนผสมกับแอร์ไฟฟ้านะครับ จบครบนะครับที่เดียวนะครับผม ตอนนี้ก็เปิดแอร์เย็นฉ่ำนะครับ ก็มีการทำภายนอกมีทำอะไรบ้างนะครับเมื่อก่อนหน้าหน้าก็จะเป็นกระจก สองบานมีเหล็กตรงกลางนะครับเป็นเหล็กตรงกลางก็เอาเหล็กออกก็ทำเป็นกระจกสามตอนนะครับตอนบน ตอนกลางแล้วก็ตอนล่างนะครับกลางล่างใช้กระจกเดิมนะครับ ก็เอากระจกเดิมออกมาตีแบบก่อนนะครับแล้วก็ตีใส่กระจกเดิมกลับเข้าไปนะครับแล้วก็ขยาย กระจกตอนกลางก็เราก็จะได้จะเสียเฉพาะกระจกตอนกลางอันเดียวครับ ส่วนหน้าครับเป็นหน้าสแกนเนียนะครับหัวลากสแกนเนียนะครับ ไฟเป็นไฟวอลโว่นะครับตัวนี้ มีไฟ daylight วอลโว่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ทำซุ้มล้อนะครับให้เป็นซุ้มล้อ กอไก่นะครับ ส่วนด้านข้างก็เป็นเสาคู่เช่นเดิมนะครับ นี่ก็คือจิรากานต์ทัวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้าง ภายในก็มีการทำซาวนะครับขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะโดนตัดคลิปนะครับ ไลฟ์สดอยู่รีวิวอยู่ก็จะโดนตัดคลิป บันไดนะครับบันไดบันไดเดิมนะครับแต่เสริมเหล็กออกมานะครับเพื่อทำไฟซ่อนนะครับมีป้าย เสริมความสวยงามเหมือนเดิมนะครับ คอนโซลซาวคนขับก็จะประมาณนี้นะครับใช้สี blue ice นะครับ อันนี้บอกอันนี้เป็นเบรกน้ำนะครับนี่ก็เป็นเบรกน้ำนะครับแล้วก็หน้าปัดนะครับ หน้าปัดวัดลงวัดรอบขึ้นครบนะครับ มีกล้องถอยจอ Android ครับสวิตช์ครับปิดเปิดอยู่นี่หมดนะครับแล้วก็มีมิก มีพัดลมด้วยนะครับพัดลมมีแอร์ออกนี่แล้วก็มีพัดลมช่วยออกมานะครับ อ่าแล้วก็มีเอา ใส่กันตกสแตนเลส นะครับกันตกมันเล็กๆอันนี้ก็ power มันจะไม่มีที่วาง power ครับเพราะว่ามันไม่มีห้องคนขับนะ เราก็เลยเอา power มาไว้ตรงนี้ อันนี้เพดานนะครับเพดานอ่า สวัสดีครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี บอวินขอบคุณมากครับอันนี้คือเป็นเพดานนะครับ เพดานตอนนี้ก็ ก็เรียกว่าไงครับ ก็ไปได้กันแค่นี้แล้วนะครับคงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วเดี๋ยวก็ หาวิธีเปลี่ยนไปอย่างอื่นกันต่อครับยิ่งเลื้อยยิ่งอะไรก็น่าจะ เป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วนะครับ มนมนไฟลำโพงด้านหลังไม่ติดนะครับ อันนี้ก็แถมกันไปนะครับตู้เสียงกลางนะครับตู้เสียงกลางก็แถมกันไป ครับเป็นอะคริลิกยืดลูกนะครับตัดให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้ตู้ซับนะครับตู้ซับตีให้ใหม่ สวัสดีครับผม เอ๊ะทำไมนี้มันยุบยุบอ๋อนี่ของเดิมของเดิมเขา คันนี้ไม่ได้ไม่ได้ปูพื้นใหม่นะครับก็ทำเฉพาะเพดานนะครับ อุ้มด้านข้าง นะครับอุ้มด้านข้าง อ่ามนมีอันนี้ด้วยนะครับไอ ทางเดินมันบุ๋มๆเนี่ยอันนี้เราไม่ไม่ใช่ของเราก็ไม่เป็นไรแก้เขาหน่อยทำไมมันยวบยวบ ตรงนี้เมื่อก่อนนะเป็น ตรงฝาเซอร์วิสนะครับตรงนี้เมื่อก่อนเป็นห้องน้ำนะครับเอาห้องน้ำออกพอห้องน้ำออกเบาะมันก็เลยมีที่ว่างเหลือประมาณนี้ ไฟเครื่องเสียงไม่ติดข้างหลังนะครับไฟที่ดอกลำโพงตู้เสียงกลางหลังไม่มีไฟเลยนะครับตรงนี้ไม่มีไฟปกติจะมีไฟนะครับ อันนี้ก็ อยากได้สีอะไรบอกนะครับเพดานนะครับ อยากได้สีอะไรบอก ครับยิงเลื้อยนะครับปั้นซาวให้ ครับ อ่ามอนมอน ไฟข้างหลังไม่ได้เปิดด้วย ลองดูดิ รถคันนี้เก้าเมตรนะครับเก้าเมตร อ่าเป็นเบาะสองหนึ่ง อ่าเปิดไฟส่องสว่างดูก็ได้ นะครับเปิดไฟส่องสว่างดู คารวะครับผมขอบคุณครับเป็นเบาะสองหนึ่งหุ้มเบาะให้ใหม่นะครับ หุ้มเบาะใหม่ประมาณนี้นะฮะ รถสั้นครับรถสั้นรถเก้าเมตรนะครับก็เลยเดินไปปุ๊บมันก็จะถึงถึงแล้วก็ไม่มีประตูกลางด้วยนะครับกี่ที่นั่งกันนี้จริงๆมันใส่ได้หลายที่นั่งนะครับแต่ก็ใส่เป็นเบาะสองหนึ่งทำให้ช่องกลางเนี่ยครับโอ้โหกว้างมากเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ เอ็ด ยี่สิบสองนะครับข้างหลังอีก สี่นะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบหก ยี่สิบหกที่นั่งนะครับที่กระดาษเบาะสองหนึ่งยังได้ยี่สิบหกที่นั่งเลยนะครับ สวยงามมากขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านนะครับ วันนี้ส่งงานนะครับส่งงานส่งงาน ข้างหลังซุปดูฟิวขาดปะ ตู้หลังไม่ติดไฟตู้หลัง
ตู้หลังไม่ติด
นะ
นี่ก็ไม่ติด
เออไฟหน้าดอกก็ไม่ติดฟิวขาดปะลองดู ก็จะมีฟิวหน้าดอกด้วยนะครับ ก็มี
เอาละงานเข้าอีกแล้วเดี๋ยวเอา
อ่านะครับก็ประมาณนี้นะฮะ วันนี้ส่งงานไปกาฬสินธุ์นะครับ ส่งงานไปกาฬสินธุ์นะครับ ก็เน้นทุกคันครับทั้งนอกทั้งในนะครับเน้นทุกคัน เน้นความสวยงามทุกคันนะครับช้านิดช้าหน่อยต้องขออภัยนะครับ แต่ ที่แน่ๆก็คือเน้นให้ทุกคันนะครับ แล้วก็ทำเองทุกคันนะครับไม่มีช่างข้างนอกเข้ามาทำนะครับมีแต่ช่างในรถบัสแล้วก็เครื่องใช้เครื่องจักรทำล้วนๆเลยนะครับ ครับไม่ขอแข่งกับใครนะครับขอทำไปตามสไตล์ของตัวเองนะครับก็ชอบที่ไหนศรัทธาที่ไหนไปทำที่นั่นนะครับ อชอบพวกเราศรัทธาพวกเราก็มาทำกับเรานะครับชอบที่ไหนก็ทำที่นั่นไม่ ไม่ไม่ไม่ให้หลายกันนะครับก็ดีทุกที่ครับก็ต้องเลือกกันเอาเองนะครับ อันนี้ นี่ครับหลุมลึกๆนะครับหลุมลึกๆให้ครับข้างในเป็น mirror อีกชั้นนึงนะครับไม่ได้ใช้กระดาษฟอยล์นะผมผมใช้ mirror ผมใช้ mirror สองชั้นนะครับชั้นนอกกับชั้นในก็เป็น mirror นะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นสองเท่านะครับแผ่น mirror แผ่นละ สองพัน นะครับแผ่นละ สองพัน ก็จะกลายเป็น สี่พัน นะครับเป็น สี่พัน เพราะว่าข้างในก็เป็น mirror เหมือนกันนะครับมันก็เลยหลุมมันก็เลยลึกแบบนี้ครับ ครับที่เห็นนะครับ แต่จะกระดาษฟอยล์มันจะเข้าไปสามเม็ดสี่เม็ดนะครับ แต่ถ้าเป็น mirror นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมันก็จะเข้าไปลึกนะครับ เข้าไปลึกข้างในนะครับไม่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 ขี้เหนียวนะครับเราเต็มที่นะครับ ไม่หวงของนะครับเพดานนี่เป็นเพดานสามชั้นนะครับ นี่ครับชั้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งแล้วก็สองนะครับแล้วก็สามนะครับ เป็นเพดานสามชั้นนะ เดี๋ยวว่างๆเราจะพาไปดูวิธีการทำนะครับ ไม่หวงไม่อะไรเลยครับดูนะครับไปทำเองกันได้เลยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เน้นเรื่องของภายในอย่างเดียวนะครับเราเน้นรถทั้งคันตอนนี้นะครับ เรามีการทำรถทั้งคันนะครับ อ่ะโอเคจะมาดูนอกรถกันเดี๋ยวก็จะพาดูชมบรรยากาศในอู่เล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวนี่ก็น้องกำลังไล่ไฟอยู่นะครับนี่คือการตรวจงานนะครับ ตรวจงานแบบ ไม่ไม่อวยครับไม่อวยกันนะครับ อ่าเราจะไม่อวยงานเราเองนะครับ เพราะว่าเราจะหาจุดบกพร่องให้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่ลูกค้ากลับไปจะได้มีความบกพร่องน้อยที่สุดนะฮะ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า รถนะครับทุกคันมีความบกพร่องครับปฏิเสธไม่ได้ครับเพราะว่า ใช้มือทำนะครับแล้วก็จำนวนคนที่ทำเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นผมก็พยายามจะตรวจ ให้เยอะที่สุดนะครับมาตรวจให้เยอะที่สุด นะฮะ อันนี้บรรยากาศการทำงานนะครับตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยนะครับ พอใส่มานี่ก็คือซาวเสียงกลางที่กำลังหุ้มกันอยู่นะครับ นี่คือซาวนะครับ อันนี้คือตัวรองเพดานนะครับอ่านี่เพดานนะครับ เพดาน อันนี้อู่ที่สองนะครับ อันนี้ก็คือซาวต่างๆนะครับซาวต่างๆนะครับก็จะโดนเตรียมมานะครับเตรียมมาเพื่อรอหุ้มผ้านะครับเพราะฉะนั้น วิธีทำไม่ห่วงครับไปทำได้เลยนะครับ เพราะเราใช้โปรแกรมเขียนอยู่แล้วนะครับ หุ้มผ้าเสร็จก็จะออกไปเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยดึงกระดุมเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนี่นี่ครับ แล้วก็ประกอบเป็นชิ้นงานนะครับ อ่านี้โรงงานยังไม่เรียบร้อยนะครับเกือบแล้วครับเกือบเรียบร้อยแล้วครับอีกสักประมาณเดือนสองเดือนนะฮะ อันนี้ก็ ลูกค้าครับ สวัสดีครับ ติดต่อได้งานได้ที่ไหนพี่ ติดต่องานได้ที่ไหนครับกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
เบอร์อะไรพี่
ศูนย์เก้าสี่
ครับผม
ศูนย์เก้าห้าสองแปดแปดแปด
ครับ ครับผม
เบอร์หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งครับ
ครับพี่
ศูนย์ห้าสามหนึ่งหกแปดเก้า
รับงานประเภทไหนบ้างครับ
ก็
งานนักเรียนก็รับ
งานนักเรียนรับทุกงาน
รับทุกงานนะครับ
ครับผม
มีราคาพิเศษให้
ราคาพิเศษให้
นี่ครับนี่เจ้าของรถตัวจริงอยู่นี่ สวัสดีครับสวัสดีครับเจ้าของรถตัวจริงนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะส่งงานนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังจากผมเสร็จแล้วพี่ก็เดี๋ยวดูความบกพร่องเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมเจอความบกพร่องอยู่เดี๋ยวเราไปแก้ให้อยู่ครับ นะครับ ก็ นี่ครับ เราจะจับผิดตัวเองนะครับ เราจะจับผิดตัวเองทั้งคัน ผมจับผิดไปรอบแล้วครับแต่พอเราไลฟ์สดหรือว่ารีวิวนะครับไม่จะเห็นอีกนะครับ ก็จะเห็นอีกครั้งหนึ่ง จิรากานต์ทัวร์ จ.กาฬสินธุ์นะครับ อันนี้รถสไปเออร์มาส่งของนะครับ แล้วก็ นี่ บอลบอล ซบซบซบ ขับวนในพี่สักรอบเนี่ยเรากลับเข้ามาใช่ป่ะ ขับวนในพี่สักรอบในอู่เนี่ย อ่ารอบเล็กๆแค่นี้ ขับขับให้รอบเล็กๆแค่นี้หน่อยได้ป่ะ ขับไปในอู่แล้ววนหมดแถวนี้อ่าพี่ตามถ่าย ตรงไหนค่อยๆขยับหน่อย เดี๋ยวเราจะรถมาลองขับดูนะครับ ตอนนี้ ออฟฟิศ ออฟฟิศกำลังสร้างอยู่นะครับออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศกำลังสร้างอยู่เดี๋ยวมามีร้านกาแฟนะครับ แวะมาชิมกาแฟกันนะครับชิมฟรีนะครับมีเครื่องชงกาแฟนะครับลูกค้าทุกท่านหรือไม่ใช่ลูกค้ามาเที่ยวมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อันนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ครับ ผมก่อสร้างเองหมดนะครับผมไม่ได้จ้างใครนะ อาจจะช้านิดนึงนะครับ นี่ครับทำกันอยู่ครับเอาช่างเรานะครับทำเองครับ นี่แล้วผมออกแบบเองผมคุมงานเองหมดนะครับนี่ช่างกำลังทำโครงหลังคา นี่ก็ขึ้นเสาไป ช่วงแรกแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมีเสาชุดที่สอง เดี๋ยวจะเอารถไปลองขับให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพตอนขับนะครับ มวยมวยนี่ก็ขยับหน่อยได้ไหมตรงนู้นได้ไหม เนี่ยคันนี้ เนี่ยไปข้างๆสโตร์เลยก็ได้เนี่ย ยักษ์เขียวมีไหมครับ ไม่ทราบครับไม่ทราบครับรถเยอะครับรถเยอะ ขออนุญาต ยังไม่ตอบนะครับวันนี้รถเยอะจำไม่ได้ครับผม ตอนนี้เรียงกันออกครับเนี่ยครับคันนี้ออกไปนะครับเนี่ย ซุ้มจะเสร็จยังได้ยัง นะครับต่อแถวกันออกอยู่นะครับ นะครับต่อแถวออกด้านหลังเลยครับ ที่ไหนครับผม บ้านโป่งราชบุรีครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขับสักรอบหนึ่งนะครับรถเสร็จแล้วยัง ไปมุมนู้นได้เลยเดี๋ยวไปนู้นได้เลย นี่จัดทรงใหม่แล้วนะครับเพราะว่า ของเก่าเป็นแอร์แขวนเอาแอร์แขวนออกนะครับ รถมันหน้ามันสูงนะครับเราเลยจะเอาลองมาลองดูทรงไหน ตานตาน ออกมาก่อน อ่านะครับลองจัดทรงดูใหม่แล้วนะครับ ออกมาขับทำไมเพื่อให้แหนบมันโยกตัวนะครับแหนบมันโยกตัวจะดูว่าหน้ามันยังสูงอยู่ไหมนะครับ สวัสดีครับผมโต๊ะจีนชื่นชมโฆษณานะครับ เราส่งงานกันอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ อ๋อน่าจะรวบบริษัทมาเป็นที่เดียวกันเร็วๆนี้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการบริหารนะ ไปวนนู้นเลย เลี้ยวซ้ายไปทางโน้นเลยอ่านี่ครับ วนเลยไปตามมน โอเคหน้าทิ่มลงมาแล้วนะครับ มันจะติด พี่ได้แล้วยัง ส่งแล้วนะอ่านี่ครับลองรถนะครับจัดส่งให้ใหม่ครับแล้ว เอาหน้าลงมาแล้วครับมาวานะครับ แหนบใช้เท่าเดิมครับแต่พลิกขึ้นบน พลิกขึ้นบนใช้เท่าเดิม นี่มันก็เลยดูดีเลย <laughs> อ้าวเข้าไปที่เดิมเลยผมให้แหนบมันโยกดูพี่ว่าตอนเลี้ยวล้อมันติดไหมเดี๋ยวพี่สังเกตดูตอนเลี้ยวครับ ผมกลัวล้อมันติดไงเพราะเราแหนบลงมาอ่าพอแหนบลงมาทีนี้มันเลี้ยวมาก็ไม่ติดแล้ว นะครับ เข้าไปที่เดิมเลย อันเดี๋ยวพี่ไปเก็บรายละเอียดต่อเลยนะครับ มวนมวนรถขวางอยู่ นะครับก็ทดสอบนะครับทดสอบเพื่อให้แหนบมันโยกตัวนะครับ เพื่อดูว่าระดับมันได้ไหมนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะเดินพาทะลุชมไปข้างในนะครับ ไอ้มวยมวยรถขวางอยู่ พอแล้ว อ่างั้นคันนี้เราผ่านแล้วนะครับเราผ่านแล้ว เดี๋ยวเหลือเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ให้ขยับออกแล้วก็จะขยับเข้าอีกนะ
แอร์เย็นเจี๊ยบครับน้ำหยดมาแล้ว
ก็จะเข้าค่ะ เขาขอลงพรีเมียมแป๊บนึงค่ะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันนะครับ นี่นี่ครับ จะส่งอยู่ครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกคันนะครับ อ่าคันนี้ก็เพิ่งเข้ามานะครับกำลังตัดบีมอยู่นะครับ อันนี้ระบบ cellular beam นะครับคันนี้เบานะครับเบาและแข็งแรง นี่ครับอาตะคอนนะครับอาตะคอนสวนน้ำนะครับสวนน้ำอ่า ลายเท่ๆนะครับอย่างนี้มีที่เดียวนะครับในประเทศไทยนะครับ ออกแบบเองสร้างเองนะครับอู่เดียวในประเทศไทยนะครับ กับผมนะครับป้อมโมเดิร์นบัสหรือป้อมดีไซน์นะครับจัดให้นะฮะ เรื่องความสวยงามนะครับ ประสบการณ์การออกแบบรถบัสมา ยี่สิบ ปีนะครับ อันนี้ทีมโมเดลหน่วยหนึ่งนะครับทีมโมเดลหนึ่งเก็บงานภายในเก็บไฟอยู่นะครับ อ่านะครับแล้วก็ ต่อแถวกันออกเลยครับ ไม่ได้ต่อแถวอย่างแนวนี้นะครับ แนวนี้ก็ต่อนะครับนี่นะอันโนนทัวนะครับปูไม้อยู่นะครับ อันนี้ก็ปูไม้นะครับส่วนในโชตนะครับส่วนในโชตหน้าครับ แล้วก็ฟัดหานนะครับนี่ครับ แล้วก็คันนี้นะครับคันหนึ่งนะครับหายไปแล้วนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดต่อแถวกันเจ็ดแปดคันนะครับต่อแถวกันออกนะครับ อ่าเดี๋ยวจะไล่มาเรื่อยๆนะครับ นี่อีกคันหนึ่งครับอีกคันหนึ่งครับจารุณีนะครับนี่ต่ออยู่มุมนู้นอีกคันหนึ่งนะครับ อ่าสีดำสีดำสีดำ นี่เขาเพิ่งเข้ามาครับ เพิ่งเข้ามาเขาลอกสีอยู่ครับ ลองสีอันนี้อันนี้โค้ดแล้วเหลือหน้ากับท้ายนะครับของเอ่อ ซอกรเดชก็จัดการให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ เอาไม่ใช่เสร็จนะครับโทษทีทำสีเสร็จหมดแล้วนะครับ กำลังทำซาวซาวเสร็จแล้วซาวเสร็จแล้วซาวเสร็จแล้ว เอซาวเสร็จแล้วนะครับ เพดานเอาเพดานก็เสร็จแล้วครับแต่กำลังไล่เครื่องเสียงกันอยู่นะครับ
ทางร้อยสองสองเก้าหาได้ค่ะ
นี่ครับติดตั้งเครื่องเสียงอยู่นะครับ
ได้ค่ะได้
ก็ ทำซาวส่วนเกินอยู่นะครับ
เปิดดูค่ะ
ก็ คันนี้ก็รถ ที เค นะครับ รถ ที เค นะครับลุมสกรรมอยู่ครับ ที เค และ ที เค ครับสิบล้อครับสิบล้อนะครับ นี่กำลังรุมสกรรมอยู่นะครับมีทำ ภายในนะครับ ทำ ช่วงล่างถุงลมนะครับ เป็นสิบล้อนะครับเป็นสิบล้อคู่นะครับช่วงล่างถุงลมแล้วก็ กำลังติดตั้งไฮดรอลิก นะครับ นี่ครับช่างติดตั้งไฮดรอลิกอยู่นี่นะครับนี่ไฮดรอลิกนะครับรออยู่แล้วนะครับ แล้วก็แป๊บไฮดรอลิกนะครับนี่แป๊บไฮดรอลิกครับ เดินแป๊บทั้งคันนะครับเดินแป๊บให้ทั้งคัน ฝั่งนี้ก็เต็มอยู่นะครับฝั่งนี้ก็เต็มอยู่แล้วก็ effect sound นะครับอยู่นู่นนะครับเสร็จแล้วนะครับ เหลือเช็คเล็กๆน้อยๆนะครับ effect sound อยู่มุมนี้นะครับ นี่ก็เตรียมออกสิบคันนะครับเตรียมออกอยู่สิบคันนะครับ จ้างแหน่เหรอครับ จ้างแหน่ไหนว่า สมัยสมัยอ่าพี่สมัยขายไปแล้วนะครับ ขายไปแล้วคันใหม่ขึ้นมาอีกแล้วครับพี่สมัยครับ ขายไปก็ขึ้นมาใหม่นะครับใหญ่โตกว้างขวางเลยครับคันนี้ใหญ่กว่าเดิมเลยครับ ทั้งใหญ่ทั้งยาวสิบล้อนะครับนี่ครับทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่สมัย ของ พงเรนโมก็ สิบล้อเหมือนกันครับนี่พงเรนโมครับอ่า โครงขึ้นหมดทุกคันเลยนะครับไม่เหลือเลยนะไม่เหลือเลย อ๋อเหลืออยู่คันหนึ่งครับรอเพลาอยู่คันหนึ่ง อยู่ขวามือแต่ว่าอาทิตย์นี้ครับจะขึ้น อ่าจ้างแหน่ครับจ้างแหน่เอาดูไปครับของจ้างแหน่นะครับ กำลัง นายสาวนี่คันไหนนะครับนายสาว นายสาวนายสาว นายสาว นี่ครับ นี่ของจ้างแหน่ครับ เดี๋ยวนะนายสาวคันไหน คันนี้เปล่าครับเจ็ดศูนย์สี่นะครับทำไปทำช่วงล่างเสร็จแล้วนะครับกำลังจะขึ้นโครงอาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้นะครับอาทิตย์นี้นะครับ นี่ครับแล้วก็เทวาออดิโอครับ เสร็จไปอีกคันหนึ่งนะครับ นี่จ้างแหน่นะครับจ้างแหน่กำลังขัดพ่นขาวอยู่นะครับ อ่าอ่าแล้วก็นี่รถแรกนะครับ ณัฐวุฒิณัฐวุฒิกำลังรื้อนะครับรื้อแล้วก็ รู้สึกว่าลอกสีเอากำลังรื้ออยู่ครับรื้อลอกสีนะครับ แล้วก็มีรถ รถสร้างนะครับรถสร้างก็ ใกล้เสร็จแล้วครับ สร้างวันนี้ขยับที่กันใหม่ครับเพราะว่ารถเต็มนะครับ ก็วันที่สิบห้าเข้ามาอีกสี่คันนะครับเป็นรถบัสนะฮะ เป็นรถบัสเข้ามาสี่คันนะครับก็ขยายโรงงานไม่ทันครับ นี่เพชรลำเพลินครับเพชรลำเพลินนะครับ เพชรลำเพลินคันนี้ เอกชัยครับ นี่เอกชัยนะครับเอกชัย คันนี้ สองนารีครับสองนารีครับ สองนารี นะครับสองข้างเลยนะครับสองนารีไล่ให้อยู่นะครับสองนารี เอกชัยนะครับ นี่เพชรลำเพลินก็มีคนทำอยู่ครับ ปีชานะครับปีชาปีชาทำหมุนหน้าอยู่ครับ นี่คันนี้ของปีชานะครับปีชา ปีชานี่กำลังทำหมุนหน้าอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวว่าผมนั่นนะครับนี่ ทำกันไหนอยู่ครับท่าน รถอะไรปีชาป่ะ คันนี้ปีชาป่ะ อ่านี่ปีชานะครับแก้งานนะครับแก้งาน แก้งานคือทำลำโพงยืดหน้ายืดท้ายอยู่นะครับอ่านี่คือปีชา วาสนาก็ทำอยู่นะครับแล้วก็อะไรนะอีกคันหนึ่ง ชื่ออะไรอ๋อนี่วาสนาวาสนากำลังทำอยู่นะครับโน่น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 วาสนานะครับ นี่ครับคันนี้สั่งเบรกนะครับแต่ผมก็ทำนะครับเพราะว่ามันเบรกเหรอ เราเบรกไม่ได้นะครับ <laughs> เรา ลูกน้องเราเป็นรายเดือนกินเงินเดือนนะครับเราเบรกไม่ได้เราเบรกเราเจ๊งนะครับ เราเบรกงานไม่ได้นะครับเราก็ต้องทำต่อกว่าจนเสร็จแล้วครับแต่ก็เอาเงินมาจ่ายกันไม่เป็นไรครับ คันนี้รถศิลปินนะครับศิลปินนะครับ คันนี้สิบแปดล้อนะครับเดี๋ยวนะ สิบสองบวก บวกสี่สิบหกล้อสิบหกล้อ คันนี้เป็นสิบหกล้อนะครับแล้วก็นี่อ่านนครนะครับ แล้วก็ รถแห่เข้าสี่คันนะครับรถบัสสี่คันเดือนนี้แปดคันนะครับ ขอบคุณทุกทุกท่านนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับ อ่าคันนี้ ปฐมครับปฐมอ่าปฐมทำหมุนหน้าแล้วนะครับ ดูกันครบทุกคันแล้วนะครับ หมุนหน้าเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับเดี๋ยวอุ้มแล้วครับเดี๋ยวอุ้มแล้ว นี่ครับ นี่นี่นี่เสร็จแล้ว กำลังจะทำตัวสไลด์แล้วครับ โอเคพอดีแบตจะหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวขอฝากนะครับ นี่นะครับเครื่องมือเครื่องจักรนะครับมาเพิ่มเรื่อยๆนะครับ เอ่อพวกนี้นะครับมาทำให้รถผมทำรถได้เร็วขึ้นนะครับพวกเครื่องมือเครื่องจักรต่างๆพวกรถลิฟต์พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากรถจิรการด้วยครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อ่านะครับสามารถติดต่อใช้บริการกันได้เลยนะครับครับติดต่อที่พี่ก็ได้เลยนะครับ ตามเบอร์ข้างรถสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากนะครับสวัสดีครับ